บุตรอีกคนของพ่อรองและแม่ทุม เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและนักร้องมากความสามารถ ที่หลายคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับพ่อรองแม่ทุม เค้ามูลคดี คู่รักดาราอาวุโสตำนานคู่รักอมตะของวงการบันเทิง ที่หลายคนได้รับฟังถึงความรักที่น่าชื่นใจของทั้งคู่ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในคู่รักอมตะของวงการบันเทิงจริงๆสำหรับตำนานรักของพ่อรองและแม่ทุม สองนักแสดงอาวุโสที่ครองรักกันมายาวนาน 50 ปี โดยมีพยานรัก ยุ้ยปัทมวัน และมีบุตรบุญธรรมอีก2คน นั่นคือ คุณสรรเสริญ ลูกชายบุตรบุญธรรมที่รับเลี้ยงก่อนให้กำเนิดลูกสาว โดยปัจจุบัน คุณสรรเสริญ รับราชการทหารและมีครอบครัว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของครอบครัวจริงๆ โดยเมื่อมีโอกาสในวันสำคัญต่างๆ ก็มีภาพน่ารักของครอบครัวมาให้ได้รับชมกันอยู่เสมอ และสำหรับตำนานรักของพ่อรองและแม่ทุม หากย้อนกลับไปในวันวาน พ่อรองกับแม่ทุมนั้นเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อน จากนั้นเมื่อเรียนจบจึงได้แยกย้ายกันไปทำงานที่ต่างๆ จนครั้งที่แม่ทุมไปได้ร้องเพลงในรายการหนึ่ง แล้วเจอพ่อรอง ทำงานอยู่ทีวีช่อง 4 บางขุนพรหม เป็นนักพากย์ก็ยังคุยกันเหมือนเพื่อนทั่วไป พ่อรองจึงประทับใจในตัวแม่ทุม จากความเป็นเพื่อนสนิทกันเรื่อยๆ จนพ่อรองขอแต่งงานประมาณ 2509 ในที่สุด อีกทั้งยังให้คำมั่นสัญญาที่ทำเอาหลายคนซึ้ง พ่อรองเล่าให้ฟังว่า เขาไม่ใช่คู่ชีวิตของพ่ออย่างเดียว ไม่ใช่แม่ที่ดีของทายาท แต่เขาคือดวงใจของคนทั้งบ้าน ได้เคยให้สัจจะเอาไว้ว่า จะดูแลแม่ทุมเป็นอย่างดี ดีที่สุด และจะไม่ทอดทิ้ง